สวัสดีครับ มาพบกับช่องโก จากแกตัวเปิด วันนี้เราจะมาเล่นเกม FIFA mobile 22 ของมือถือกันนะครับ เมื่อวานตอนนั้นเราไปเล่น ROV ตอนนี้ผมมาเล่น FIFA mobile นะครับ เราจะไปเล่นโหมดไต่แรงกันนะครับ
ดีนะยานวดมันดี
เราจะมาเล่นโหมดไต่แรง ตัวต่อเอ้ย แป๊บนึงนะครับ ดูว่าต่อตัว โอ้เจอกับ มันอีกแล้วนะครับ เจอประจำเลย บูโน่ เฟอร์นันเดสซอนเฮนมิน ครบเลยครับฝั่งเขา สเตอร์ลิง แวนเนอร์ปั่นลูกนี้สเตอร์ลิงสกิล ไอแวนเนอร์ ให้สเตอร์ลิง เขายิงไปหนึ่งเซนสเตอร์ลิงยิงไกลเลย โอ้ติดมือนะครับ เลจี้เข้ามาแล้วปัดเข้าไปลูกสกิลสเตอร์ลิง ลากเข้าไปนุ่มๆครับ1-3ไล่มาแล้วครับลิเวอร์ โอ้ ยิงเปิดไปลูกนี้ไม่ดีครับ เมาหรือเปล่าถูกแล้วสเตอร์ลิงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ go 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 เขายิงเบลสูงนะมีตัววิ่งลำทาง อีกอะ เย้ โฟเดน บัค เรากำลังไล่เขาอยู่นะตอนนี้ ฮะ ไม่เข้าผมเสียแต้มนะครับผม ลดมา2025โอ้โห โอ้เจอลิเวอร์พูลเหมือนกันเลยครับ ขอไว้ด้วยนะครับ ด้วยเสียงของผมที่ไม่ดีนะครับผมเป็นไข้มานะครับ โอ้4 5 1ใช่ไหมวะ ป้าป้าป้า จบง่ายๆเรียบร้อย เราจะเล่นเอาจริงเอาจังแล้วไม่อยากแรงรถแล้วครับ โฟเดน เยเลย เบา บัน คุณดูลูกดิ โอ้โดนเต็มๆหน้าเลย อุ้ยจานฟ้าวจุดโทษ เปิดเข้าตะวันเข้ามาใน ยิงตามนัดไปแต่เบอร์วเนอร์เขาได้แบบเสมอแล้วครับ ทีมเราไม่วิ่งเลยนะครับ เรายิงเลยเสมอไปแล้วครับจังหวะนี้นี่ ไม่มีใครตัวเข้าไปซ้ำแล้วเรียบร้อยครับ แล้วอาราบาจะแก้ตัวได้ไหม ตึ๊บ ติ๊กตัว เปิดบ้านก็ยิงเลยเข้าซองครับ ป้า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 โอ้ย มันเล่นท่าอย่าเล่นสกิลปั๊บลง สาลอกแล้วนะ อาราบา6-6ครับอาราบาแก้ตัวได้เกือบแรงตกไปแล้วครับ เราไม่น่าไปติดเล่นกับเขาอีกเลย บาร์เซโลนา เข้ามาเยือนแล้วนะครับบาร์เซโลนา โอ้ ยิงไม่เข้าแน่ๆเลยครับ นายประตูเขาระดับแรกไอเทม โอ้ยิง ดี มีโฟเดนวิ่งวิ่งจับทันมาโฟเดนปั่นโค้ง เข้าไปห้าละตอนนี้เรามีตัววิ่งสเตอร์ลิงใส่ก้อยยิงเข้าไป เรียบร้อย ดูนช่องว่างแล้วปั่นเลยแต่ เรียบร้อยใส่ก้อย โอ้โห ติดแม่งเลย ตุ๊บปัก ผมจะเล่นเอาจริงเอาจังแล้วตอนนี้ ผมจะพาเพื่อนผมคือโอ้ย โอ้ผมพาแล้วตอนนี้ ตายแล้วครับ10ลูกแล้ว อย่าขึ้นเป็น11ซะ เอ้ย10-10ผมได้แต้มมาด้วย ดีนะเขาขึ้นไปเป็น11อะ เจอกับคนเดิม จำได้ไหมครับมันติดตอนนั้นเจอกับคนเดิมอะ เขาตบเราหรือเราตบเขานะ ชุดเดิมป่าวะแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปั่น โอ้ลูกนี้ ป้าป้า ป้า เบา โอ้เบายิงโคตรดี บ้า สเตอร์ลิงวิ่งมา ใส่ก้อยเข้าให้สเตอร์ลิงเข้าไป ไม่มีตัววิ่งแล้วเขาแล้วสเตอร์ลิงแทงช่องมาแต่ว่า ช้ามากเลยอะ รู้สึกว่าของเราช้านะ เปิดลูกเข้ามาแล้วโขกไม่ได้แล้วแถวสองสเตอร์ลิงสัตว์ลูกนี้เรียบร้อย go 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 แล้วเราแทงช่องลูกนี้สเตอร์ลิงตับจับพบครับ โอ้สเตอร์ลิงจุดน้ำพบอีกแล้วเรียบร้อย มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้คราวนี้ติดนะครับ มาอีกแล้วสเตอร์ลิงใส่โค้งโค้งไป ฟอเรน
แล้วหนักกับพวกนี่
เออผมโง่มากเลยเมื่อกี้ แล้วใส่ยิงเข้าไป go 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 go
วันซิงวันซิง
ก็ชนะครับแรงเขาตก ขึ้นมา7,000เดี๋ยวเราจะพันไปเล่น
เดี๋ยวก็จะกิน ตามล่างมา ด้านมันจะกินนั่นตีนะยามไปก็ได้ยามไป
แป๊บนึงนะครับไปพูดคุยกับเพื่อนอยู่ครับ
ฮะ
เลเวล12
ครับ
เปิดน้ำมาในบ้าน
ไม่
น้ำมันจะได้ มาคือเราว่า
ข้าบ้านได้ไหม
เดี๋ยวน้ำไม่มาเลยไหม
ไม่มีอ่ะ
นี่ไง น้ำไหม ไปคน
อะไร อะไร อะไร
กินอยู่ ยังต้มไก่อยู่
เราต้องไล่บอล โอ้เราไม่เขามาเยือนเราหรือเปล่า ฟอเดน
เฮ้ยถ้าเล่นรถป่านี่อยู่วัดตรงวันนั้นมึงไม่ได้ปักคนป่าได้นะกูบอกให้เรื่องงานกันนักนั่น
ขบวนหนักเกิน มีตัวแล้วยกให้ลูกนี้
เหมือนมึงเอามาได้ วันนี้
โอ้โห ไหนโหเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
เล่นบ้านจำไม่เดี๋ยว
นี่มีตัวว่างอยู่โค้ดมาให้อาราบาขึ้นโหม่งไม่มีใครครับ ตายแล้วครับจังหวะสวนกลับเข้าเร็วครับ แล้วเราได้บอลตัดบอลได้โอ้เขาตัดบอลได้อีก
เป็นลูกบ้านเดี๋ยว
ไม่ดีครับลูกนี้
เป็นจริงเบอร์
เฮ้ยเขามี3ตัวด้านหน้าครับเราตอนนี้ เขาแทงมาแล้วหลุดมาแล้วครับตอนนี้ส่งให้เพื่อนนายโกเรายังสุดยอดอยู่ครับ แล้วเขาสัตว์มาอีกก็เรียบไม่เข้านะครับ
ยังแล้วไม่พักได้โย
ป้าป้าโอ้เขาแรงแต่การแม่โอ้โอ้ตายแล้วเรียบร้อย ผมโดนยิงไปแล้วครับ1-0โอ้ฟ้าละจ้าเป้า ไม่ฟาวหรอก ตับตับ ปิด
หลัง มันจะเป็นว่ามันหลังของแน่น
2-0แล้วครับตอนนี้สกอร์เปลี่ยนนำ2-0เหมือนจะฝั่งสกอร์นี้เลยหรือเปล่าครับ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งรอง วอร์เนอร์ วอร์เนอร์วอร์เนอร์ วอร์เนอร์ผ่านมาได้วอร์เนอร์เห็นช่องว่างเห็นวอร์เนอร์กำลังจะซัดและได้ลูกฟรีคิกครับตอนนี้โอ้เขาได้เฮ้ย ผมงงนะเนี่ยเราต้องได้ไหมล่ะ
ตัวเย่ ล้านมาก
มีตัววิ่งโอ้จานได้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 จานเอ้ยวิ่งดีไม่วิ่งกันเลยอ่ะโอ้เรียบร้อย3-0เฮ้ยไม่จ๋าว่ะ
มอนอยู่ในร่างนะ ลูกของมอนแน่นอนอ่ะ
อ๋อ
มอนอยู่ในร่างไงยังผับใช้ร่างนั้นแต่จริงอ่ะเกี่ยวร่างนั้นใช้เปล่าผมเลยมอน
ผมรอฟอร์เดนมาเล่นกลางลูกแล้วครับ
เดี๋ยวเขามาสักว่าในพอ
โอ้เขาบอกว่าจีจีได้ได้ได้ เริ่มหัวร้อนแล้วน่านายหลุดอีกแล้วฟอร์เดนเขาหลุด ไม่มีใครควักไปทำไม ฟอร์เดน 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 ฟอร์เดนมาเล่นซ้ายมา ได้เฉยๆบอกเลยมัน โอ้ เวลาโคตรเร็วเลย เปิดดิ ไม่อย่าเปลี่ยน นั่นไง เป็นไงล่ะครับ ตื้อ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  ตื้อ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 โอ้เวลามาถึงแล้วเฮ้ยสเตอร์ลิงลิกสเตอร์ลิง เรียบร้อย3-2นะครับตอนนี้ขึ้นกันไปแล้วครับลิเวอร์พูล สเตอร์ลิงแต่ได้ ไปของเราคือฟอร์เรนนะครับ ผมไม่เอาออกก่อน เอ้ย เกือบไปแล้ว จบเกมผมชนะไป3-2อ่ะ ตื้อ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  คุณดูฟอร์เดนยิงลูกแรก คุณดูหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วเข้าขวาแล้วปั้น ขวาหรือซ้ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปั่นลูกนี้โอ้มุมชัดนะครับ เอี้ยวตัวแล้วปั่น เรียบร้อยฟอร์เดน ปัดมา เรียบร้อย แล้ว ดึงแล้วปั่นเรียบร้อย พระเอกแล้วที่กู้ชีวิตแล้วก็คนนี้อีกคนนึงครับสเตอร์ลิงแย่งบอลมาได้แล้วสเตอร์ลิงล็อกมาแล้วเข้าเรียบร้อยทำให้ทีมเราชนะมา ปั้ง ตึ๊บปั๊บ ตูม ขอจบคลิปนี้ไปด้วยแค่นี้นะครับขอบคุณครับ